เป็นไปได้นะ ยิงออกมาก่อนเลย
โอ้ดูมันยิงทะลุเลย สวย
เดี๋ยวสักพักระยาวจะเข้า ระวังหลัง รอให้มันโปรชัวร์แล้วยิงเงี้ย ไป อย่ามันเองขาพี่แก้มก็ดูอยู่บ้าง มาแล้ว ขึ้นบนไปแล้ว หลังแก้มหลังช่วยลุมยาวลุมยาวเร็ว
สามแยกสามแยก
บนจะเข้าบนจะเข้าบนจะเข้าบน
สวย
โอ้
นะวิ่งบนเลย
เขาไม่ได้สอบฟังเสียงนะเขายิงก่อนสอบฟังเสียง ไหม ผมพี่ไม้ช่วยบนได้ไหมผมช่วยเอ อยู่แถวสามแยก
เอาดิ
เอ้ยบนพี่
ลองสามแยกไหมมันกดยังไม่ไปนี่หว่า มันรู้มากเนี่ยมันถอย
ใครแม่งถอยไปแล้วเดี๋ยวดูสามแยกก่อน
กำลังมา
แยกไม่มีเดี๋ยวดูช่วงบนแล้วนะ
เอ็มโอ้โห
โอ้โหรู้มากนะ
เอมา
ยาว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 
ยาวสอง
โอ้โห
ดักหน้าดักหลัง
ผมดูยาวเอง
ไม่ต้องสนใจพี่ให้มันพิมพ์มา
ซากซากซาก
โอ้โหยิงเลย
ตัวไหนยาวอ่ะ
ยาวพี่
สวยครับ สวยครับ บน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 
ตายตายพี่ตายพี่
สวยสวย
นั่นเองอ่ะไม่มีใช่ไหม
เลยยังไม่เห็นนะ
เหลือตัวเดียวแล้วพี่
เดี๋ยวรอเดี๋ยว
แท่นเอแท่นเอ
เน่เน่เน่
ไม่รอดไม่ร
เราอย่าปาระเบิดเลย บอกเร็วเลยครับ บีก็เล่นแล้ว
บนคอมบีบนคอมบีบนคอมบี ตาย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 
ตายตายตาย
โหยิงหนักไปนะระวังนะไม่อาจจะไม่ใช่นะ เจ็บมากแล้วอ่ะ
ใช่มันยิงหนักมันยิงหนักใช่
อาจจะเป็นล็อกระวังดีๆ
เมื่อกี้ไม่ใช้เควันยิงแบบโดนทุก
เนี่ย
ความ
นัดเลยอะ
ยิงโดนทุกนัดเนี่ย
รู้สึกผมคือล็อกตัวพี่มันไม่ใช่แล้วอ่ะ
ได้ยิงโดนทุกนัดเลยใช่
ยิงผม 120 120คิดยิงฟุตเดียวระยะไกลตาย
อ้าว
ท่านเอมาบีบับอะ120นะยิงฟุตยิงตาย ไม่โดนหัวด้วย
อยากรู้คิวเดย์มันอาจจะปั๊มก็ได้
คิวเดสไก่นะดูอยู่
เออคิวเทสไก่นะพี่ก็เหมือนคนเล่นธรรมดาธรรมดา
ประมาณ50อะ คือแบบแม่งถือเควันมาหยามอะ
เนี่ยโดนตรงนั้นเลยกดชิปยิงด้วย เจ็บแล้วเจ็บหนักเลย
ให้ฝากดูยาวที
ระเบิดระเบิด เข้าบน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 เข้า
เยอะเยอะพี่
สองยาสอง
นี่ไง ปรับถ่ายไปเลยใช่แล้ว
ยาสอง
โปไอ้เหี้ยกูเห็นตั้งแต่กดชิปอยู่อย่างนั่นแล้ว
เช็คบอมเช็คบอม
โปรล็อกมันไม่ใช่โปรมองมันเป็นโปรล็อกเลยแล้วแบบ
สามแยกสามแยก
มัน ทำแยก
สามแยก
ไม่บอก เล่นอาจจะเล่นคนเดียว ขวาขวาขวาสองตัวเลย
ขวาสอง ตรงกล่องฟ้าหนึ่งตัว
ซ้ายมาไม่น่าจะรอด
เดี๋ยวจัด สาม โอเก็บไปพี่ไม้ไงพี่ไม้ปล่อยแท่นเลยไหม ไม้ปล่อยแท่นเลยปะ
ปล่อยแท่นมันก็ยิงหัวเลยมันกดชิปยิงเลยนะ
ไม่มีปีไฟติดแท่นเหรอ
ไปไอ้บอลโดนระเบิดบอลทางนู้นอ่ะ
ระเบิดแท่นเอครับ
เออเข้า โอ้โหดูดิ
คน บอกเลยขอให้ไปดูคิว
Bomb has been planted.
โอ้โห ปากดีมาก
All right, let's move out.
คิวไก่นะไปดูได้เลยคิวอย่าง ไก่
User left your channel.
ก่อนเอานี่ดูคิวก่อนเลยหูไก่มากคิดว่าไหวสัตว์มาทีมาอย่างหนักเลย
User joined your channel.
เอาถือซีไฟนี่หว่า
ทะเลมีนะ
ยาวมีตัว
ขอให้ YouTube ไปอ่ะ
ยาวสอง
เข้าแทนแล้วพี่
User disconnected from your channel.
ยาวสอง
แต่ต้องอัพอะเพราะว่าไม้มั่นใจว่าใช่มันอะ
ยาวมายาวมา
บอ
โดนทุกนัดเลยอะ
ไอสัตว์
ห้องเขียนโนซองซองอ่ะเออเมื่อกี้มันก็ซอง ห้องเขียนโนซองนั่นน่ะ
โอ้โห บนพี่
ตายเดียวตายคือล็อกแล้ว
อ่ะเอิ่ม
โอ้โหล็อกพี่ล็อก100%เลยอย่างเงี้ย ล็อก100%
Bomb has been planted.